สวัสดีค่ะ พบกับซูซานนะคะ วันนี้ซูซานก็จะมาพูดถึงลักษณะของดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ปีขานค่ะ ในเดือนตุลาคมนี้ คนวันเสาร์ปีขาน คุณจะประสบความสำเร็จ มีความเจริญรุ่งเรือง มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และมีโอกาสจะได้บ้านใหม่ รถใหม่ และมีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะ และถ้าคุณทำธุรกิจหรือทำการค้าดีมากเลยค่ะ จะเจริญรุ่งเรืองในเดือนตุลานี้ หน้าที่การงานของคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ย้ำจะประสบความสำเร็จจากหลายๆเรื่องที่คิดเอาไว้ ก็แนะนำให้กล้าเผชิญและก็กล้าคิดกล้าทำกล้าเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ จะประสบความสำเร็จ คิดอะไรลงมือทำได้เลยค่ะ เดือนตุลานี้จะเป็นเดือนอะไรเริ่มสิ่งใหม่ๆ และแต่สิ่งที่คุณควรต้องระวังมากในเดือนนี้คือบุตรบริวารหรือคนใกล้ชิด อาจจะทำความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับคุณได้ ส่วนหน้าที่การเงินอ๋อขอโทษค่ะ ส่วนการเงิน ดวงดาวนั้นมันตกอยู่ในตำแหน่งที่จะทำการค้าขาย หรือลงทุนประกอบกิจการอะไรก็กำไรดี กำไรดีนะคะ และมีโอกาสเติบโตในธุรกิจการค้า และคุณจะมีโชคลาภ แต่ต้องระวังอย่างย้ำระวังเหมือนเดิมนะคะ เกี่ยวกับบริวารหรือลูกน้อง จะนำปัญหาเรื่องเดือดร้อนมาให้ได้ ก็ถ้ามีแรงงานต่างด้าวช่วงนี้ก็ต้องไปปรับต้องไปต่อเรื่องใบอนุญาต และหรือถ้าให้ลูกน้องเก็บเงินต้องตรวจสอบเช็คสต็อกให้ดีด้วยนะคะ เพราะอาจจะทำให้คุณนั้นเสียเงินเสียสมดุลเสียรายได้บางส่วนไปได้ เขาอาจจะโกงคุณก็เป็นไปได้นะคะ และตัวคุณเองนั้นบางครั้ง คุณเองเป็นคนไม่ค่อยรอบคอบเรื่องเงิน มักจะชอบวางเงินหรือสิ่งของมีค่าไว้หลายๆที่หลายๆจุดวางไปทั่วค่ะ โดยที่ไม่ระวังตัวเลยว่าของมีค่านั้นจะมีคนในบ้าน ไม่ว่าบุตรบริวารหรือภรรยาหรือสามี หรือแม่บ้านคนทำงานบ้าน เขาอาจจะเก็บของเราไปได้ เพราะบางครั้งเราเองก็ขี้หลงขี้ลืม และคุณเองก็จะเสียใจในภายหลังเพราะความไว้ใจ ก็แนะนำนะคะว่าจริงๆแล้วการวางเงินไปทั่วค่ะ มันสอนให้คนดีกลายเป็นโจรได้ เพราะฉะนั้นซูซานก็คิดว่าบางอย่างควรที่จะเก็บให้เป็นที่เป็นทางและตัวเราเองนั่นแหละค่ะสำคัญ เป็นจุดสำคัญเลยว่าเราจะทำให้คนใกล้ตัวเรานั้นกลายเป็นโจรขึ้นมาได้เพราะความประมาทเลินเล่อของเราเองนะคะก็ฝากนิดนึง ส่วนเรื่องความรัก อาจจะมีปัญหาน้อยอกน้อยใจกันและกันได้ หรือมีความเข้าใจผิดจากบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง เข้ามายุ่งเรื่องชู้สาว ก็แนะนำว่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นแก้ไขได้นะคะค่อยๆคุยค่อยๆคิดหาเรื่องเจรจาถ้าจับได้คาหนังคาเขา เราก็นับ1 ถึง 10นิดนึง แล้วก็มาตกลงคุยกันว่า ควรจะทำกันยังไงเพื่อจะไปต่อหรือหยุดแค่นี้ ก็สิ่งที่ซูซานจะแนะนำว่าคนละก้าวนะคะอย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง ซูซานว่าแก้ไขได้นะคะเพราะว่ายังไม่ในเดือนตุลานี้ยังไม่ลุกลามเรื่องใหญ่มากมายนะคะแล้วก็ คุณผู้ชาย มักจะกระทำผิดได้ง่ายมากกว่าคุณผู้หญิง สิ่งที่ซูซานจะแนะนำอยู่หากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของกิจการ เรื่องศีลข้อ3จะทำให้เสียทั้งทรัพย์เสียทั้งงานเสียทั้งเงินได้นะคะ แล้วก็เสียเวลาอีกต่างหากก็ถ้าอยากประสบความสำเร็จในชีวิตก็แนะนำว่าอย่าไปผิดศีลข้อ3แล้วก็รักษาศีลข้อ3ให้ดีให้มั่นคง ศีลทั้ง5ค่ะควรจะรักษาไว้ให้อย่างมั่นคงแต่ว่าจะผิดบ้างก็ไม่เป็นไรเพราะเราก็คือมนุษย์ปุถุชนทั่วไป แล้วก็ซูซานว่าทุกอย่างมันจะลงตัวอย่างทุกๆอย่างจะออกมาดีนะคะแค่นับ1 ถึง 10อย่าเพิ่งตัดสินอะไรโดยพลการเพราะว่ามันจะก่อให้เกิดความทุกข์ได้ในภายหลังนะคะ ยิ่งถ้าคนโสด คุณก็จะตกหลุมรักคนมีเจ้าของ ส่วนเมื่อกี้ที่พูดถึงเรื่องมือที่3ถ้าจะมีปัญหาอะไรกันนึกถึงลูก ให้ดีนะคะ นึกถึงเด็กๆถ้าเขาโตพอที่จะรับรู้การเลิกลาของพ่อแม่แล้ว ก็ไม่เป็นไรค่ะไปต่อได้แต่ว่าถ้าเด็กๆยัง ไม่พร้อมก็แนะนำว่า ค่อยๆใช้ความห่างค่อยๆใช้เวลาในการเยียวยาทุกอย่างแล้วมันจะผ่านไปได้นะคะ ส่วนเคล็ดลับ เสริมดวงหรือแก้ดวงสำหรับคนที่อยากประคอง ชีวิตคู่เอาไว้ให้เหมือนเดิม ซูซานก็แนะนำว่าควรจะรักษาศีลข้อ3ให้มั่นคง และรักษาศีลทั้ง5ให้ดีนะคะ และ แล้วก็สิ่งที่ซูซานจะแนะนำให้ไปทำ เพื่อชีวิตคู่เราจะได้ประสบความสำเร็จและอยู่กันอย่างยืนยาว อย่างสามัคคีกลมเกลียว ก็แนะนำให้ไปทำบุญกับบ้านเด็กกำพร้า ทำบุญกับเด็กออทิสติก ทำบุญกับบ้านพักคนชรา ถามว่าทำไมต้องทำบุญกับสิ่งพวกนี้ ก็บอกเลยค่ะว่า เด็ก กำพร้าคือเด็กที่ถูกทอดทิ้ง ปัจจัยง่ายๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาขาดความรักความอบอุ่น และ มันจะมาเกี่ยวข้องกับสิ่งข้อ3คือชู้สาวได้อย่างไร ก็คือ คนแก่ บ้านพักคนชราบางคนก็ถูกลูกทอดทิ้ง บางคนก็เบื่อพฤติกรรมการกระทำของลูก ถึงเลือกที่จะไปอยู่บ้านพักคนชรา ก็แนะนำว่าหากเราอยากได้รับความใส่ใจ ความอบอุ่นจากครอบครัวอีกครั้ง แนะนำให้ทำบุญ กับสถานที่พวกนี้ แล้วบุญกุศลมันจะกลับมาหาเรานะคะ แต่ซูซานแนะนำว่าไม่ใช่ทำครั้งเดียว ทำวันเดียว แล้วผลจะได้รับกลับมา แนะนำว่ามันทำเดือนละครั้ง ปีละ3ครั้ง นัดเพื่อนๆ นัดกลุ่มคนที่เรารัก ไปร่วมกันทำค่ะ ถ้าทำคนเดียวรู้สึกมันการเงินการงานเราไม่คล่อง เราก็นัดกันค่ะ ไปร่วมบุญกันค่ะ บอกบุญเยอะๆ แนะนำคนที่เรารักให้เขาทำบุญประเภทนี้ จะทำให้ครอบครัวและชีวิตของเขาไปต่อได้เหมือนเราค่ะ และสิ่งที่ซูซานอยากจะแนะนำอีกนิดนึง ทุกๆคลิปซูซานบางคลิปก็ไม่ได้พูด บางคลิปก็พูด ตามที่นึกออกได้ ก็แนะนำว่า ท่านผู้รู้ท่านอาจารย์ครูบารมีของซูซานท่านแนะนำเสมอว่าหากจะมีชีวิต ที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีในอนาคต ท่านแนะนำให้ต้มไข่3ฟอง ใส่บาตร ทุกๆวันที่เรามีโอกาส ข้าวสวย1ถุง ซูซานถามท่านว่าทำไมต้องเป็นไข่ ท่านบอกว่าไข่ไก่มันออกไข่ทุกวัน ไข่คือชีวิตที่เกิดใหม่ และไข่ราคาถูก และบ่อยครั้งที่หลายๆคน นึกแต่เอาของดีๆ เช่นขาหมู เอาไปถวายพระ จนทำให้ท่านสุขภาพแย่ลง ซูซาน พอฟังอย่างนี้ที่ท่านผู้รู้ท่านอาจารย์บอกแล้วก็ อ๋อ เป็นปริศนาธรรมนี่เอง ไข่คือชีวิตที่เกิดใหม่ และไข่คืออาหารอายุวัฒนะ และแนะนำให้ข้าวที่สวยที่เป็นข้าวหอมมะลิใส่บาตรให้พระ จัดแค่1ชุดค่ะ ท่านบอกว่าถ้าเรามีกำลังมาก ก็ให้ใส่อาหารข้าวหวานอย่างอื่นไปได้ แต่ถ้าเรามีทรัพย์น้อยก็แนะนำให้ทำแค่ไข่ต้ม3ฟอง ข้าว1ถุงสำหรับ1ท่านสำหรับพระ1องค์ ถ้าคุณมีปัจจัยเยอะจะใส่สักพระ3องค์ ก็จะดีแก่ตัวคุณนะคะ ซูซานก็แนะนำอีกนิดนึงก็คือหากท่านจะบูชาพระมาเพื่อที่จะเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่าน ซูซานก็แนะนำให้บูชาพระศรีวลี พระบัวเข็ม พระสังกัจจาย องค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ค่ะ บูชาท่านมาแล้ว หาคาถาบทภาวนาหาท่านเอามาบูชาด้วยนะคะ พระที่ซูซานเอ่ยนามไปทั้งหมดนั้น เป็นพระที่เกี่ยวเนื่องกับโชคลาภเงินทอง จะมาอุปถัมภ์แก่เรา วันนี้ซูซานก็หมดข้อเสนอแนะแนะนำสำหรับคนปีขาลวันเสาร์แล้วนะคะ ซูซานก็ฝากคลิปซูซานฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ซูซานมีคลิปใหม่ๆในครั้งหน้า วันนี้ซูซานขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ